สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะนำเสนอ ประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังได้รับเอกราชครับ โดยเราจะอธิบายนโยบายและการแนวทางการพัฒนา เวียดนาม ลาว กัมพูชา หลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลายประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับเอกราช แต่การพัฒนาประเทศหลังเอกราชไม่ง่ายนัก โดยเฉพาะประเทศที่เลือกใช้ระบอบคอมมิวนิสต์ เช่น เวียดนาม ลาว และกัมพูชา พวกเขาต้องเผชิญทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่อ่อนแอ การเมืองที่ไม่มั่นคง และสังคมที่เสียหายจากสงคราม
เวียดนามนะครับ เวียดนามประกาศเอกราชในปี 1945 และรวบประเทศได้สำเร็จในปี 1975 ภายหลังจากสงครามยาวนานช่วงแรกระบบเศรษฐกิจสังคมนิยมแบบปิด ซึ่งทำให้เศรษฐกิจตกต่ำลงอย่างมาก ต่อมาในปี 1986 รัฐบาลประกาศนโยบาย ตุ๋ยเหมย หรือการปฏิรูปเศรษฐกิจ เปิดประเทศรับการลงทุนจากต่างชาติ นอกจากนี้ยังส่งเสริม เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการส่งออกจนทำให้เวียดนามกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตรวดเร็วที่สุดในภูมิภาค ลาวได้รับส่วนลาวนะครับลาวได้รับเอกราชในปี 1975 เช่นกัน และเปลี่ยนชื่อเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในช่วงแรกเศรษฐกิจอยู่ในระบบปิดและค่อนข้างล้าหลัง แต่ในปี 1986 เช่นกัน ลาวก็ประกาศนโยบายเศรษฐกิจใหม่ โดยเปิดประเทศรับความร่วมมือจากต่างชาติ และลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน เขื่อน และการค้าชายแดน ทำให้เศรษฐกิจของลาวค่อยๆเติบโต และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศข้างเคียงมากขึ้นครับ
กัมพูชามีประสบการณ์ที่หนักที่สุด เพราะผ่านการปกครองของเขมรแดง ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงทั้งเศรษฐกิจและสังคมหลังเขมรแดงสิ้นสุดในปี 1979 รัฐบาลใหม่ที่มีแนวทางคอมมิวนิสต์ ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามและโซเวียต นโยบายเน้นฟื้นฟูเกษตรกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน พร้อมทั้งเปิดรับความช่วยเหลือจากนานาชาติ ต่อมากัมพูชาพัฒนาเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเปิด และเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนในปี 1999 เมื่อสรุปภาพรวมแล้ว จะเห็นว่าประเทศเหล่านี้ยังคงใช้ระบบคอมมิวนิสต์ทางการเมือง แต่ในด้านเศรษฐกิจจะเปลี่ยนระบบปิดเป็นระบบเปิดกว้าง นโยบายการพัฒนาส่วนใหญ่เน้นการลงทุน การค้าขาย และความร่วมมือกับนานาชาติ ทำให้ทั้งเวียดนาม ลาว และกัมพูชาสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกอาเซียนและมีบทบาทสำคัญในภูมิภาค ขอบคุณครับ อาเซียนร่วมใจ